สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดต้นรัก ต้นรักอิหยังบุ อ่านบ่ทัน ซี่ละ ไปตามทางนี่ละ ฟ้าวหลาย เออ สวัสดีนะมึงเนี่ย ทางเข้าวัดเพิ่น อยู่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับพี่น้องครับ ขี่รถมา 232 กิโล จากอะไรนะ เข้ามาแต่ไส
มาแต่เขาฉกรรจ์
เขาฉกรรจ์นะครับ เขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วครับ 232 กิโลครับ ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ แล้วก็รถติด ถ้ามื้อนี้มีงานก็คือตั้งเวทีไม่ทันแน่นอนครับ ว้าว อะไรอ่ะ กูว่าเป็นหยังวะ โอ้ เนาะ นึกว่าแม่นรีสอร์ทห่าแดกแดก บ่แม่นซ้ำ โรงเรียนเต็มรักศึกษาบางคูรัด อำเภออิหยังก่อ บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ มื้อนี้มาพักแรมอยู่นี่ครับ นะครับ วัดเต็มรักสามัคคีนะครับ บางคูรัด ตำบลบางคูรัด อำเภอบางรัก
เอารถพี่น้องเอ้ย ช่วยไปนี่
จังหวัดนนทบุรี โอ้ จะเป็นทางแคบให้พี่น้องเอ้ย ทางเข้าวัดก็ได้ เสียวๆ ย่านตกน้ำเด้ เอามาฮอดจอดถึงครับ หม่องพักแรมมื้อแลงนี่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ หน้าวัดกะมีร้านกับข้าว มีร้านเหล้า โอ้ แม่น ร้านกับข้าว ร้านกับข้าว แล้วก็อะไร อิหยัง จักเป็นหยังของเพิ่น นี่ สุดยอดอีหลี
จากนี้ไปงานประมาณ 8
8 โล ไปที่ลานจอดรถพะนะ แต่ว่าข่อยบ่ไปดอก อ้าว วัดเต็มรักสามัคคียินดีต้อนรับ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเด้อ ผมมาฮอดแล้ว ไปหาหม่องอยู่ได้อบัดนี้ ฮึบ ฮึบ นะฮะ วันนี้ก็ขอบพระคุณกับท่าน เขาเรียกว่าอะไรอะ เจ้าอาวาสนะครับ กับผู้มีอันนี้เนาะ เพิ่นจัดแจงหม่องที่พักให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มปิติยินดีนะครับ วัดก็งามๆ พี่น้อง สะออนนะครับ ป๊าดโธ่ โอ้ ใจบุญใจดีพร้อม คือบ่เอามาลงแน่หมอลำนี่เนาะ มาลำให้เพิ่นนี่แน่ เพิ่นอุตส่าห์แบบว่าเอา ให้เฮามาพักแรมเนาะ โอ้ย เป็นหยังนี่ คนงานตินี่ รถพี่นนท์ ซานม โอ้ แรงงาน เอ้า หม่องอยู่หม่องพักกะโอเคอยู่ครับ สะอาดสะอ้าน วัดวาอารามสะดวกสบายครับ ห้องน้ำเยอะแยะนะครับ ได้บุญได้กุศลนำกัน ได้เฮ็ดบุญพร้อม ได้มานอนวัดพร้อมเนาะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านนอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถ อิงฮ่มก็ฮ่มดีพร้อมบัดนี้ ป๊าด ปานพุ่นแล้ว มีปลั๊กไฟให้ใช้นำบ่ มีอยู่เว้ย หรือบ่มี บ่รู้กันนะ ถึงแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาครับ วัดนี้สวยมาก เพิ่นกำลังเฮ็ดวัดเป็นสีน้ำเงินพี่น้องครับ โบสถ์สีน้ำเงิน สวย อันนี้ก็พี่นมชานนท์นะครับ บรรยากาศ อากาศร้อน ฮ้อนแฮงนะครับ อากาศร้อนแล้วก็รถแอร์บ่เย็นนะครับ ร้อนมาก ที่นี่ก็มาเพิ่งพาอาศัยวัดวาอารามนะครับ ในการพักผ่อนนะครับ วัดสงบร่มเย็นมาก ศาลาก็ โอ้ย งาม งามทุกหม่องพี่น้องครับ สวยมาก สวยงามอีหลีครับ นะครับ มื้อแลงกับทีมงานสาวน้อยก็สิมาพักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็รถค่อนข้างจะหลายคันนะครับ มื้อแลง รถ 10 ล้อก็ 17 คัน 18 คัน รถอิหยังก่อน รถบัสสี่คันนะครับ วัดนี้สวยมาก ร่มรื่นครับ ร่มรื่น ต้นไม้หลาย นกก็มีอยู่สองตัว แต่ว่าวัดนี้เขาทำสะอาดนะครับ เพิ่นหยัง เพิ่นทำความสะอาดตลอด ดูจากพื้นเลย ปกติถ้านกหลายนะครับ ขี้มันเต็มเลยเด้ แล้วก็เศษใบไม้ร่วง อะไรเยอะแยะนะครับ อาจจะบ่ได้เลาะหลายเด้อพี่น้อง ก็ถ่ายบรรยากาศนี่แหละ ซ้ายขวาหน้าหลังให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าผมก็ วันนี้ผมจะนอนที่ดีๆ ไปเลย อยากนอนแบบว่ารีสอร์ทจั่งซี้นะ เพราะว่าหยังติ จานเพิ่นค่อนครับ ในเมื่อได้พักผ่อนก็สิพักผ่อนให้มันเต็มที่นะครับ เพราะว่างานเราก็มีทุกวัน โดนๆเทื่อสิพ้องานนั่นวันหยุดพี่น้อง ถ้าวันหนึ่ง วันที่มันได้พักผ่อนจริงๆ ก็อยากพักผ่อน อยากพักผ่อนให้มันเต็มที่อีหลีจั่งซี้นะ ป๊าด วัดงาม สวยๆ มากนะครับ เอา ทีมงานกะสิมาเรื่อยๆ ครับ แต่ลม ลมบ่อยๆ พี่น้อง ลมบ่อยๆ เย็นจ่อยๆ กันเลยทีเดียวครับ สุดยอดมาก ไม่ธรรมดานะ เอา จั่งใดกะ มื้อแลงก็สิได้อยู่นี่ล่ะนะครับ วัดเต็มรักสามัคคีนะครับ ชื่อวัดเพิ่นเนาะ เต็มรักสามัคคี บางคูรัด ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ ขี่เลยวัดลาดปลาดุก ลาดปลาค่อ โอ้ ลาดปลาดุกมามื้อหนึ่งครับ นะครับ โอเค สถานที่วันนี้ก็โอเค สงบร่มรื่นนะฮะ เอา ฝากเป็นกำลังใจกับทีมงานครับ วันนี้เราก็จะนอนแถวนี้แหละ ห่างจากหน้างานไม่ประมาณ 6 โลครับ มื้ออื่นบ่ไกล งานมื้ออื่น จักงานสิอยู่วัดใดบุ บ่ได้อ่าน เดี๋ยวมาบอกกันละมื้ออื่นนะครับ พ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ผมก็สิได้อวยอำลาพาจากพี่น้องไปหาหม่องพักหม่องเซา สิได้นอนหลับ เปิดแอร์เย็นๆ นอนจักมื้อดีๆ จักมื้อนะครับ ในเมื่อมันเป็นวันหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่ เดี๋ยวพาน้องเบียร์ไปกินข้าวก่อน พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ